ปัญหาเหล่านี้เคยเกิดขึ้นกับคุณหรือไม่ แต่งตัวไม่เป็น ขาดความมั่นใจทุกครั้งที่เข้างานสังคม เสื้อผ้าหน้าผมแต่งยังไงก็ดูไม่เข้ากันซะเลย ยิ่งงานสังสรรค์พบปะเพื่อนฝูง งานประชุม สัมมนาต่างๆ ไม่เคยมีความโดดเด่นเลยแม้แต่น้อย ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป เพราะเราเปิดโอกาสให้คุณเข้าร่วมในงานสัมมนาพิเศษ เรื่องแต่งให้เป็นเห็นผลสำเร็จ วันเสาร์อาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ณ โรงแรมเจ้าพระยาปาร์ค ถนนรัชดาภิเษก กรุงเทพ ค่าลงทะเบียน ราคาปกติท่านละ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท พิเศษ ลงทะเบียนก่อน ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ ในราคาเพียง เจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้น สำรองที่นั่งได้ที่ โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า เก้า ห้า หก สอง สี่ หก ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง หก เจ็ด หก ห้า หก ที่นั่งมีจำนวนจำกัด การันตีความดูดีโดย อาจารย์วีนาทองแถม เป็นโค้ชด้านบุคลิกภาพมามากกว่า ห้า ปี อย่าพลาดกับโครงการดีๆที่จะมาพลิกชีวิตของคุณ ให้ดีขึ้นทันตาเห็น